ชาโคครับ มาไหว้พระเหรอ หลวงพ่อแล้วนะ มุมมืดเลยอ่ะลูก เอาไปที่ไหนก็ง่วงนอนขี้เซาตลอดเลยอ่ะ ฮะ มาไหว้พระไม่บอกแม่ด้วยนะ เดินตามมาถึงได้เห็นเนี่ย อยากจะมาเป็นลูกศิษย์ อ้าว เข้าจีบงเข้าจีวรแล้ว <laughs> อยากเป็นลูกศิษย์พระ ไหว้พระเหรอลูกขอพรหลวงพ่อพรุ่งนี้หวยออกแล้วให้แม่ถูกหวย ใช่ไหมลูกพรุ่งนี้หลวงพ่อหวยออกแล้วให้แม่ถูกหวยนะ ใช่ไหมลูก ขอพรให้แม่ถูกหวยใช่ไหมครับ อ้าวซ่อนซ่อนซ่อน ยังไงอ่ะ หืม ยังไงอะเราอ่ะ ถ่ายคลิปน้อง ไปยังกลับบ้านยัง อ้วน นอนตรงนี้มีความสุขเลยเหรอ ไปกลับบ้านยัง นอนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ มีความสุขเลยเหรอชอบเหรอไหนดูหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน ชาโค เร็วๆลูก ชาโคคะ ชาโคครับ ยังไงครับ หืม ยังไงครับ โห ทุ่มเทมากเลยเนี่ยอยากเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเหลือเกิน โอ้ ดูนอน เอากลิ้งกิ้งกิ้งกิ้งเกือกเอา กิ้งเกือกเข้าไป อย่าไปอย่างนั้นลูกไม่เอา ไปกลับบ้านเถอะไป กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม ยังเด็กอยู่ ไป เป็นลูกศิษย์พระยังไม่ได้เป็นเด็กอยู่ไหมอ่ะ หรือเป็นได้แล้ว อ่ะพ่อเหอะไป ชาโคครับ ดูเขา ดูความดื้อ ไปลูกไป ไปเถอะครับ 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 ไปเถอะครับไหนจะเอาอะไร ไหนจะเอาอะไร ชาโคจะเอาอะไร ชาโคจะเอาอะไรอะ อ่ะ อัพใหญ่ๆโอ้จุดกลาง ใหญ่เกิน เอาปรับไม่เป็นแม่ปรับไม่เป็นละ โอเค โอเคไปเดี๋ยวแม่พากลับบ้านแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวแม่พากลับบ้านแล้วล่ะ อ่ะดูเขาทำ เล่นเถาวัลย์แล้ว คลิป3 นาทีครึ่ง4 นาทีแล้วลูกไปเถอะ เอากินเถาวัลย์แล้วทีนี้เอา กินเถาวัลย์แล้วอร่อยแล้ว <laughs> โอเคไปเดี๋ยวพากลับบ้านแล้ว